สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ King Power Duty Free ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ กับแคมเปญที่สุดแห่งปี Duty Free ช้อปลุ้นล้าน
ก่อนขึ้นเครื่องเพียงช็อปสินค้า King Power Duty Free ในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครบ 1,000 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จ รับทันทีสิทธิ์ลุ้นรางวัล Duty Free ช็อปลุ้นล้าน ช็อปครบ 1,000 บาทขึ้นไป รับทันที 1 สิทธิ์ บัตรสมาชิก King Power รับเพิ่มอีก 1 สิทธิ์ ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต SCB รับเพิ่มอีก 1 สิทธิ์ รวมสิทธิ์ที่ได้รับสูงสุด 3 สิทธิ์ต่อ 1 ใบเสร็จ แสดงใบเสร็จของท่านณจุดกิจกรรมเพื่อลุ้นรหัสลับ 6 หลัก เจ้าหน้าที่ทำการกดจำนวนสิทธิ์ที่ท่านได้รับ กดรหัส 6 หลักที่ท่านต้องการเพื่อลุ้นรางวัล หากท่านเป็นผู้โชคดี รับทันที บัตรกำนัลมูลค่า 100,000 บาท หรือบัตรกำนัลมูลค่า 1 ล้านบาท ร่วมสนุกทุกครั้ง รับทันทีคูปองส่วนลด 5% หรือของสมนาคุณ
พลาดไม่ได้ที่สุดของแคมเปญใหญ่สำหรับผู้โดยสารคนไทย Duty Free ช็อปลุ้นล้าน ที่ King Power Duty Free ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนะคะ